สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาในเกม Feed the Dog นั่นเองวู้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแนวที่ ดังมากๆเลยค่ะทุกคนเราเห็นใน TikTok กับ YouTube เยอะมากๆ ก็เลยหยิบมาเล่นนะคะทุกคน ตัวนี้โหลดฟรีค่ะโหลดที่ Play Store ได้เลย ชื่อว่าเกม Feed the Dog นะคะทุกคน โอเค เกมนี้มันจะเป็นยังไงไปลุยกันเลย เข้าไป นี่สวัสดี อันนี้คือเราถึงด่านเจ็ดนะคะทุกคนเราแอบไปเล่นมาเนาะก็สนุกมากเลยค่ะทุกคนมาเล่นด้วยกันนะ โอเคเอ้ยตอนนี้จะทำอย่างไรดีนะด่านล่างมันก็มีน้ำกรด จะทำอย่างไรดี ก็ทุกคนวิธีง่ายๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนไม่ต้อง แบบล้อมตัวไอ้เจ้าหมาแบบนี้ทุกคนทุกคนทำอย่างนี้นี่ นี่ไอคิวสองร้อยนี่เห็นไหม <laughs> อ่ะ โอเคทุกคนเรารู้แล้วมันมีตรงนี้ค่ะทุกคนอ่ะเราจะปิดตรงนี้เนี่ยนี่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
นี่เห็นไหมนี่วะทำไม่ได้วะ <laughs> อ่าอันนี้เอาจริงค่ะทุกคนนะอันนี้เอาจริงนะ อันนี้ก็วาดคนมา เอ้ยเอ้ย ปิดทำไมโอเค ป้องกันหมา อ่ะ <laughs> เห็นไหมทุกคนเนี่ยนี่นี่นี่ฉลาด อืมทุกคนอย่าไปคิดว่ามันรู้ภาพอะไร อือหือได้แค่สองดาวไม่เป็นไรค่ะทุกคนไปด่านต่อไปกันเลย ยินดีด้วยคุณชนะแล้ว ขอบคุณจ้าโอเคค่ะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่ ด่านแปดกันนะคะทุกคน ตอนนี้หมาเราติดบั๊กค่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรทุกคน มันมีตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ทำไมตาเป็นอย่างนั้นอ๋อผมติดบั๊กเฉยๆครับนี่เราจะทำอย่างนี้ นี่ ขายาวนิดหน่อยนี่ <laughs> เอ้ยเอ้ยเราทำไมเข้าไม่ได้กันเนี่ยเอ้ยฉันกำลังจะป้องกันเพื่อนเออ สมน้ำหน้า คุณได้แค่หนึ่งดาวคุณอยากได้สามดาวหรือเปล่าไม่เป็นไรข้ามไปเลย นี่ได้แค่หนึ่งดาวเองไม่ต้องพูดเลยเจ้าหมา ไปด่านต่อไปตอนนี้เราก็มาในด่านเก้าค่ะทุกคน ดูว่าด่านเก้ามันจะมีรังผึ้งอยู่สองอันนะ เราก็ทำอย่างไรดี ก็ นะนะนี่ทุกคนนี่ อึ๊บ แล้วก็ป้องกันหมาตัวนี้ เดี๋ยวนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแน่เห็นไหม แน่จริงก็มาให้ได้สิเห็นไหม โอ๊ยฉันพูดแล้วเขาไม่ได้เนี่ยฉันก็เอาไม่ได้เหมือนกันเออ อยู่นะไปซะ คุณเจ็กได้สามมาหรือเปล่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอ่าฉันได้แค่สองดาวเองนะพยายามต่อไปก็แล้วกันเข้าใจ ตอนนี้เราก็ได้เงินมาหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะทุกคนก็จะไปซื้อ skin หมาเนาะแต่ อันนี้ทุกคนรู้นะว่าทำอย่างนี้นี่ นี่เห็นไหมแล้วก็นี่ แล้วก็มีขาด้วยเอาขาด้วยนี่ขา <laughs> เอ้ยทำไมพวกแต่เขาไม่ได้กันเนี่ย ทุกคนอย่าคิดลึกนะที่มันเป็นอันก้อนๆกลมๆมันเขาถือลูกโป่งจับผึ้งไว้ไงทุกคนแหม เอ๊ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ค่ะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะที่คลิปนี้มันสั้น แล้วก็เล่นไม่ค่อยจะสนุกนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย นี่แล้วก็จะ มีเอ่มอะไรเกมมากมายมาให้พวกเราดูนะคะทุกคน ให้ผู้ชมดูเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ้ยนี่เราจะพูดอยู่ทำไม โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะคะทุกคน